สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนรีวิวยางกัดของ Wayo วิธีการเลือกยางกัดนะคะ ก็ต้องเลือกที่มีคุณภาพค่ะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เขาจะนำเข้าปากนะคะ โดยที่เราจะต้องคำนึงถึงว่ามีขนาดที่เหมาะสมกับมือไม่เล็กจนเกินไปนะคะ ที่จะทำให้เขากัดแล้วมันจะหลุดเข้าไปในปากแล้วก็เผลอกลืนลงคอไปค่ะ หรือว่าสีและวัสดุที่นำมาใช้เป็นยางกัดเนี่ยก็จะต้องมีความปลอดภัยนะคะ ซึ่งยางกัดที่แววมีเนี่ยนะคะ ก็เริ่มแรกเลยก็คือป้าโซฟีคนนี้นะคะ ป้าโซฟีก็จะมีลักษณะที่ค่อนข้างนุ่มนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ใช่ไหมหอมไหม นี่นะคะ แล้วก็เวลาบีบเนี่ยก็จะมีเสียงด้วย ซึ่งทำให้เวลาที่เราทำความสะอาดเนี่ยเขาก็จะไม่แนะนำให้เอาลงไปในน้ำนะคะ ก็จะต้องใช้เป็นวิธีเช็ดทำความสะอาดภายนอกเอานะคะ แล้วก็เข้าตู้อบฆ่าเชื้อแทนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซฟีเอาไหมมาโย ต่อมานะคะก็จะเป็นยางกัดอังจูว่าเป็นยีราฟเหมือนกันนะคะที่แววมีเนี่ยก็จะเป็นยีราฟนะคะ แล้วก็เป็นสตรอเบอรี่เนาะเขาก็จะมาพร้อมกับสายยางกัดของอังจูนี่นะคะ ที่เป็นสายเอาไว้คล้องไม่ให้ยางกัดมันตกพื้นใช่ไหมคะซึ่งยางกัดของอังจูเนี่ยนะคะ ก็จะมี ความมีคุณภาพดีเลยนะคะ แล้วก็มีความยืดหยุ่น สามารถกัดเข้าได้ทั้งส่วนขานะคะ ส่วนหูของเขานะคะ แล้วก็จับได้ถนัดมือเลยนะคะ นี่เอามือเล็กๆของเขาจับตรงนี้ได้ใช่ไหมคะ อึ๊บจ้ะไหนวายโยจับให้แม่ดูหน่อย อ่ะจับนี่นะคะ นี่เขาก็จะชอบจับ แล้วก็มาเขย่านี้ อันต่อมาที่ทุกบ้านจะต้องมีเลยก็คือ อันนี้ยางกัดเห็ดนะคะ มันก็จะดุยๆนะ อันนี้จะเป็นยางกัดที่จะเรียกได้ว่านิ่มกว่าทุกยี่ห้อที่มีเลยนะคะ ก็รูปทรงนี่สามารถบิดได้แบบว่าดั่งใจนึกเลย วายโยก็จะค่อนข้างชอบยางกัดเห็ดเหมือนกัน เพราะว่าจับแล้วถนัดมือก็คือถูกล็อกเข้าไปข้างในเลยนะคะ แล้วก็ทั้งกัดทั้งดึงนะคะไอ้ตรงที่เป็นจุกของเขานะสองด้าน อันนี้เป็นองุ่นนะคะจำไม่ได้แล้วยี่ห้ออะไรนะคะ และอีกอันนึงนะคะก็คือเป็นยางกัดรูปรถนะคะ แล้วก็อีกอันที่อยู่ในปาก เป็นรูปเฮลิคอปเตอร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า ซื้อมาให้เยอะแยะขนาดนี้แล้ววายโยจะเลือกกัดอันไหนมากที่สุด เล่นไหมลูกพร้อมยัง ของที่แพงที่สุดหรือว่าดีที่สุดเนี่ยแล้วหลายๆคนชอบก็ไม่ได้หมายความว่าลูกเราจะชอบเหมือนกันค่ะอันนี้นะป้าโซฟี เอาป้าโซฟีไหมคะ ไหนโชว์ซิอะไรอยู่ในมือ มองไม่เห็นเลย ยางกัดสุดโปรดของผมค่ะ